กลายเป็นประเด็นร้อนสะเทือนโซเชียลอีกครั้ง เมื่อล่าสุดบอสบิ๊กออกมาไลฟ์สด มีช่วงหนึ่งในไลฟ์บอสบิ๊กเผยว่า เปิดเผยเหตุการณ์ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ระหว่างที่เจ้าตัวพาลูกๆไปชมดอกซากุระ กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในบ้านพักที่เขาอาศัยอยู่กับอดีตสาวหมอลำ ซึ่งกำลังมีดราม่าอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์ บอสบิ๊กเผยว่า ช่วงเวลาดังกล่าว ขณะไม่อยู่บ้าน ฝ่ายหญิงได้พาคนมาขนของมีค่าหลายรายการออกจากบ้าน ซึ่งรวมถึงโฉนดที่ดิน ทรัพย์สินเงินทอง และของมีค่าอื่นๆ พร้อมย้ำว่าโชคดีที่ฝ่ายหญิงไม่รู้รหัสตู้เซฟ จึงไม่สามารถเอาทองคำออกไปได้ ทันทีที่คำพูดนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เพจดังเจ้าเดิมที่เกาะติดข่าวมาตลอด ได้ออกมาโพสต์ซ้ำอีกระลอก พร้อมขยี้รายละเอียดจนเกิดแรงสะเทือนทั่วโซเชียล โดยระบุข้อความว่า ตอนตาจ้อยไปดูดอกซากุระกับลูกๆ อีเบี้ยวก็พาคนมาขนของมีค่าหมด เอาแม้กระทั่งโฉนด คิดจะงัดเซฟทองด้วย แต่ไม่รู้รหัส โชคดีมันโง่ งัดไม่สำเร็จ จากโพสต์ดังกล่าว ชาวเน็ตต่างพากันแสดงความเห็นหลากหลาย มีทั้งอึ้ง จวกแรง และตั้งคำถามถึงเจตนาของฝ่ายหญิง บางคนถึงกับใช้คำว่า โจรดีๆ นี่เอง พร้อมระบุว่า สิ่งที่ทำกับคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันนั้น ช่างโหดร้ายเกินไป เสียงจากชาวโซเชียลยังกล่าวต่อว่า ป้าดถ้าแม่นอีหลีกะคักเติบชั่วคัก อยากได้ทุกอย่างของเขา สิบ่ให้เขามีหยังติดโตเลยติ ขณะเดียวกัน เพจแม่เลดี้ซึ่งติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด ก็เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันว่า ตาจ้อยพูดเองในไลฟ์อยู่จ้า บ้างก็ว่า โอ้ยเนาะ อันใดบ่เคยฮู้ก็ฮู้ รู้หน้าบ่รู้ใจคักๆ ด้านผู้ติดตามจำนวนมากยังได้แสดงความเห็นในเชิงศีลธรรม โดยมีคนหนึ่งเขียนว่า เวรกรรมมีจริง คนผิดศีลมีแต่วันตกต่ำ ไม่มีวันเจริญ ตอนนี้กรรมกำลังทำงาน อีกเสียงหนึ่งซึ่งสะท้อนมุมมองทางกฎหมาย ได้ตั้งคำถามสำคัญว่า แบบนี้เรียกว่าลักทรัพย์ไหมคะ ของมีค่าที่ขนไปทั้งหมดเป็นของที่ยังอยู่ในบ้านร่วมกันนะ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ยังเงียบอยู่อีก สมควรดำเนินการตั้งแต่รู้ว่าทรัพย์สินหายแล้วด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีเสียงวิจารณ์เชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมว่า ที่สุดของความชั่ว พยายามเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองแบบไม่คิดถึงหัวอกคนอื่นเลย ได้ไม่รู้จักพอ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ยังมีอีกหลายเรื่องที่บอสบิ๊กยังไม่พูดออกมา และคำว่า รู้หน้าบ่รู้ใจ กลายเป็นประโยคที่กระแทกใจใครหลายคน โดยเฉพาะคนที่เคยศรัทธา และติดตามความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย จากคำสารภาพของบอสบิ๊กกลางไลฟ์สด และการขยี้จากเพจดัง ทำให้เกิดคำถามตามมามากมายถึงความถูกต้อง ชอบธรรม และเจตนาของฝ่ายหญิงในการกระทำครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องทรัพย์สิน หากแต่ยังเผยให้เห็นเบื้องหลังที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อความจริงถูกเปิดออกสู่สาธารณะ สิ่งที่เหลือให้เห็นคือ ใครกันแน่ที่ซ่อนอะไรไว้ลึกกว่าที่คิด เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสะเทือนใจบอสบิ๊กในฐานะเจ้าของทรัพย์ที่สูญเสียของมีค่าระหว่างเดินทางไปพักผ่อนกับลูกๆเท่านั้น แต่ยังทำให้ชาวโซเชียลตั้งคำถามไปถึง คุณธรรมและเจตนาที่แท้จริง ของคนที่ครั้งหนึ่งเคยใช้ชีวิตใต้ชายคาเดียวกัน มีหลายคอมเมนต์ตั้งข้อสังเกตว่า หากตั้งใจจะออกจากชีวิตกันแล้ว การเดินจากไปอย่างเงียบๆและให้เกียรติกันยังน่านับถือมากกว่า ขณะที่กรณีนี้กลับกลายเป็นการพยายามหอบทุกอย่างติดมือไป แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้สร้างมาด้วยกัน บางคนใช้คำว่า ใจดำแบบไม่มีขีดจำกัดในการวิจารณ์ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินที่หายไป แต่ความเชื่อใจและศรัทธาก็ถูกพรากไปพร้อมกัน หลายคนที่เคยเห็นภาพครอบครัวอบอุ่น วันนี้ถึงกับโพสต์ว่า อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กันคือ ความเงียบของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งแม้มีข้อมูลว่าทรัพย์สินจำนวนมากถูกนำออกจากบ้าน แต่กลับไม่มีการดำเนินการใด ๆ ชาวเน็ตบางคนถึงกับตั้งคำถามมากมาย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าทะเลาะเบาะแว้งของคนสองคน แต่กำลังสะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ ที่เมื่อหมดรัก บางคนเลือกเดินออกไปพร้อมความสงบ แต่บางคนกลับเลือกเผาให้ราบก่อนจะจาก โลกออนไลน์กำลังจับตาว่าบอสบิ๊กจะพูดอะไรต่อไป และเรื่องราวที่เขาเคยบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้พูด จะเปิดเผยออกมาในทิศทางไหน ในท้ายที่สุด ความจริงย่อมปรากฏ เพียงแค่รอเวลาเท่านั้น และเมื่อมันถูกเปิดออกมาทั้งหมด สังคมจะเป็นผู้ตัดสินว่า ใครกันแน่ที่เล่นบทเหยื่อ และใครคือผู้ลงมือจริง ๆ